ยกที่ผ่านมาก็ยังเรียกว่ายังแยกไม่ออกนะครับ ปลุกเสกหรือว่าเพชรดำ มาดูยกนี้นะ พยายาม โอ้ยยิงซ้าย ปลุกเสกนหมัดซ้ายดีครับ จังหวะแม่นยำทีเดียว รัดกรรมการ แกมาทีก็เป็นชุดนะครับ ทางด้านปลุกเสก เตะซ้ายต่อยซ้าย แต่ว่าอ้าวเข้าในต้องขอละขอคืน เจ้าเสก เพชรดำตีที่ แม่ปลุกเสกโดนลัดใน ก็อย่างว่านะครับ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงคุณแจ๊ด
นั่นแหละครับเข้าตำรานะครับทางด้านของเพชรดำครับอ่อนนอกแข็งในเลยครับอาจารย์ เดี๋ยวดูให้ดีนะครับ วงนอกอาจจะดูหน่อมแนมหน่อมแนมนะครับแต่ว่าวงในครับแกเกาะในได้เมื่อไรเอาละครับตั้งกำแพงหน้าแล้วเอาละครับมัด จัดไปได้คนละอย่างดีคนละแบบครับ
นอกต้องปลุกเสกในต้องมาที่เพชรดำตี เอายังนะโอ้นี่เราแค่ข้อมูลนิดหนึ่ง
บนเวทีนะครับตามต่อครับ ยกที่4คู่ที่4ของการถ่ายทอดสดครับ ดาวรุ่งหน้าใหม่ครับปลุกเสกกับทางด้านของเพชรดำ125 ปอนด์ครับ ใส่กันหมันหยดเลยครับเอาละครับวงในอีกครั้งหนึ่ง อัดฉีดมาอีกแล้วต้องบอกว่าโอ้โหต้องบอกว่าอัดฉีดเยอะเลยครับอาจารย์ กระตุ้นขึ้นไหม
จังหวะทำได้ต้องทำ ตี โอ้ตีโอ้ชุดนี้มาเต็ม โอ้ยปลุกเสก ของไม่ขึ้นครับ โดนรัดอยู่เลย
นั่นแหละครับแน่นๆแล้วนะครับทางด้านของเพชรดำครับไฟที่ผ่านมาพลิกชนะแสงเทียนจิ๋วนี่ได้อัดฉีด100,000ครับ ตอนนี้อัดฉีดมาแล้ว100,000ครับ
โอ้โห
คู่ น้อยไม่ถึง3 นาทีสุดท้าย3 นาทีที่มีความหมายสำคัญอย่างยิ่งครับเอาละครับ ทางด้านของเพชรดำครับได้รับการกระตุ้นแล้วครับ อ้าวเดินหรือไม่เดินครับ กลางเวทีครับปลุกเสกเนี่ยครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายใส่เข้าไปวงในยัดเข้าไป เอาละครับเพชรดำเข่าซ้ายโอ้โหลุ้นเงินระทึกเลยอาจารย์
ปลุกเสกนั้นก็มีโต้ตลอดเวลาครับในขณะที่เพชรดำมาช้าแต่ว่าได้ลูกหนักเน้นๆครับ ปลุกเสกนั้นขยันเพชรดำหนักๆแข้งขวา ออกมา ตีเข้าไปเข้าไปแทงเข้าไปทีหนึ่ง ตี ปลุกเสกก็มีโต้ ออกแข้งขวาแข้งซ้าย แข้งซ้ายของเพชรดำก็ไม่ธรรมดาครับ
มีความหมายด้วยกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โหแต่ว่ามาถึงตรงนี้คนที่กดดันสุดๆก็คือกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแหละครับ เอาละครับดูจากผลงานที่ผ่านมาครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานของตัวเองครับ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกข้างไหนกรรมการประไพประเทศนะครับรวมคะแนน เสมอครับ ออกตรงกลางครับขึ้นเหนือไปเชียงใหม่แล้วครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดวันนี้ครับ